สวัสดีครับพบผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูอีซูซุที่พี่ๆเขาต้องการให้ผมมารีวิวให้นะที่ว่าทักมานะครับเป็นตัวแคปนะครับ เนาะก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับพี่ๆอยากได้รุ่นไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะหรืออยากจะให้ผมไปรีวิวคันไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับหรือใครต้องการจะขายรถนะก็สามารถ ทักไลน์มาได้นะเพราะว่าหรือคลิกไปดูก็ได้ครับวิธีการที่จะส่งรถมาขายทำยังไงเนาะจะมีคลิปเป็นลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ขอรีวิวคันนี้ก่อนเนาะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาขอกลับกล้องก่อนนิดนึง ก็วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายคันนี้นะที่ว่าพี่ๆเขาเม้นมานะครับรถคันนี้อยู่เพชรบูรณ์นะครับนะนี่ครับรถอยู่เพชรบูรณ์ป้ายสมุดเล่มก็เป็นเพชรบูรณ์นะครับคันนี้เป็นปี2541นะครับคันนี้เป็นปี2541นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนนิดนึงแล้วผมจะแจ้งราคานะว่าจะคุ้มกันหรือเปล่ากับราคานะเดี๋ยวผมขอดูสภาพก่อนนะครับ คันนี้นะครับ เป็นตัว Isuzu Dragon นะ ตัวนี้เป็น 2005 นะครับ Turbo นะคันนี้ นะครับ เพื่อนๆอยากจะดูมุมไหนนะครับพี่ๆอยากจะดูมุมไหนขอมาได้เลยนะผมจะถ่ายให้นะครับก็คันนี้ ประมาณนี้นะตัวนี้ เดี๋ยวผมขอถ่ายรอบๆก่อนนะครับจะดู รอบๆก่อนนะครับคันนี้เป็นรถบ้านเลยนะ เป็นรถมือเดียวเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวขอดู ติดฟิล์มชั้นดำเลย ขอดูภายในหน่อยนะ ประตูเปิดปิดง่ายนะเปิดง่ายปิดง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้ ภายในนะครับ พวงมาลัยนะ ตัว power นะ เกียร์ธรรมดานะครับ โอ้ภายในสะอาดมาก โอ้ภายในดีมากนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเบาะนะครับ เบาะเดิมๆเลยนะคันนี้ เบาะหลังครับ เบาะหลังสวยนะคันนี้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับอยากจะดูมุมไหนนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ ครับนี่ผมจะถ่าย แบบช้าๆหน่อยนะเพราะว่าบางคนทักมาว่าถ่ายไวเกินนะ ครับ ประมาณนี้นะ คนขับเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นหน่อยประตูปิดยังไงอุ้ยประตูปิดง่ายมากเลย ดันเข้าไปก็สนิทเลย นี่ครับ นี่มียางอะไหล่ด้วยนะผมเห็นแล้วเมื่อกี้ นี่ครับ เทอร์โบนะ25 เทอร์โบนะครับอันนี้ เดี๋ยวขอดูข้างล่างนิดนึง เครื่องแห้งๆเลยนะไม่มีย้อยไม่มีเยิ้มนะครับ นี่รถสวยมากคันนี้ เดี๋ยวผมก็เปิดประตู โอ้อันนี้สภาพ ใช้งานน้อยมากนะ นี่ฮะ ผมพยายามหาที่ติอยู่นะเพราะว่าคันนี้สวยจริงๆไม่ค่อยมีที่ตินะ ครับ ใครได้ไปผมว่าคันนี้โชคดีมากนะ สวยดีอะ ครับ นี่นะ ประตูปิดสนิทเลยครับ เป็นรถผู้หญิงนะครับคันนี้เจ้าของนี่เป็นเจ้าของเดียวนะเป็นผู้หญิงนะ รถสวยนะคันนี้ ไม่มีรอยเลยทีเดียว โอ้ไม่มีรอยเลย กระจกก็เดิมๆนะครับเนี่ยผมพยายามหารอยพยายามหาที่ติอยู่นะ เพราะว่า เดี๋ยวจะได้เวลามาดูจะได้นั่นนะเอานี่ไงผมเจอแล้วนะครับ นี่มีร่องรอยบ้างนะ นี่นะครับมีร่องรอยบ้างนะ คัสซี เห็นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนี้คันนี้นะครับพรบนะ วันที่2 มิถุนายน 2565นี่เต็มเลยนะครับที่เพิ่งทำมานะ ไม่ขาดนะครับอันนี้พร้อมโอนเลยทีเดียวนะครับใครได้ไปนี่ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะโอนเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเองได้เลยนะ เป็นรถของผู้หญิงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะในเล่มนะครับคันนี้ นี่ <coughs> ก็คือเจ้าของนะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นเจ้าของนะตอนเนี้ยอยู่เพชรบูรณ์นะเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของเขาอยู่เพชรบูรณ์นะ นี่นะสวยมากครับคันนี้ มารถพร้อมใช้ครับรถเขาใช้งานอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวผมพา ดูเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมพาดูข้างในนะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ พร้อม ขยับได้ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผม ตัวนี้ไมล์นะ 168,848นะครับ เป็นไมล์เดิมนะ อันนี้ ตัวนี้เบรกมือใช้งานได้นะ แต่ผมเข้าเกียร์ว่างก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาสตาร์ทรถต้องเข้าเกียร์ว่างนะ ถ้าไม่ว่างนี่ กระโจนออกไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะ ครับ พอเปิดขึ้นมา ปุ๊บแอร์มาเลยครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแอร์ไหมครับ ดังพูดนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแอร์ไหมฮะ นะครับ นี่นะ นี่ครับ เปิดสตาร์ทรถมานี่แอร์เย็นมาเลยครับ โอ้เกียร์เข้า ไม่หลุดไม่หลวม ผมลอง ขับ test ดูเนาะ ปิดประตูก่อน โอ้ปิดประตูสนิทเลย นี่นะครับ ไม่นะระบบไฟต่างๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับที่ปัดน้ำฝนนะครับ นี่ฮะ ทำงานได้ครบครับ เดี๋ยวไฟเลี้ยวนะครับ รถใช้งานอยู่นะเนี่ยมัน นะครับเดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ ครับ เดี๋ยวฮะ เกียร์หน้าถอยหลังไม่มีปัญหาเลย โอเคฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องก่อนนิดนึง ครับนี่ผมใส่เบรกมือไว้แล้ว อาจจะไปดูเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นิดนึง นะครับ นี่นะ เป็นเครื่อง 2.5 Turbo นะ นะครับนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายจะเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ เร่งตรงไหนเร่งได้ไหม ถึงป่ะ น้ำไม่ดันนะครับ ก็คือไม่มีฟองออกมาเลยนะ น้ำวนปกตินะครับ ก็คือเครื่องดีมากนะครับนี่ครับเป็นสภาพเดิมๆนะ สภาพเดิมๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดู ซุ้มต่างๆนะครับเดี๋ยวดูน้ำมันนะครับ นี่นะน้ำมันไม่มีไอนะ ก็คือเครื่องเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยนะ ไม่มีไอขึ้นมาเลยนะครับ
ยังเดิมอยู่
นี่ยังเดิมๆอยู่เลยนะเห็นไหมครับอันนี้ ปกติถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนี่จะไปหมดแล้วนะครับ ถ้ารักษาไม่ดีนี่จะหลุดหมดแล้วนะแต่นี่พี่เขารักษารถดีมากนะครับ ก็คือยังพร้อมใช้งานอยู่เลยนะบางคันนี่หลุดออกหมดแล้วนะครับ นี่เนาะ นี่ครับของเดิมๆเลยครับ ก็คันนี้สวยๆเลยใครได้ไปคุ้มนะครับคันนี้รีบยังไงรีบโทรมานะครับ โอเค ก็คันนี้นะครับ เจ้าของเขาเสนอราคาอยู่ที่ 128,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะกับสภาพนี้ผมว่าได้ไปคุ้มนะครับ ถ้าคันนี้พี่ช้าอยู่ผมว่าไม่นานคันนี้ต้องขายออกไวแน่นอนนะยังไงรีบโทรมานะเบอร์โทรผมจะแปะไว้กับชื่อคลิปเลยนะครับยังไงก็โทรมาสอบถามกับพี่เขาได้เนาะอย่าลืมนะครับราคาอยู่ที่ 128,000 บาทรถอยู่เพชรบูรณ์อยู่หล่มสักนะครับ เป็นอีซูซุตัวนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนนะยังไงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะเวลาลงคันใหม่ไปจะได้ทันนะครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สวัสดีครับ